ท่านผู้โดยสารคะขณะนี้ได้มาถึงท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมืองแล้วค่ะ เพื่อความปลอดภัยขอความกรุณาท่านผู้โดยสารนั่งประจำที่ รัดเข็มขัดที่นั่ง จนกว่าสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดจะดับ ก่อนลงจากเครื่องโปรดตรวจสอบเอกสารและสิ่งของของท่านค่ะสำหรับท่านผู้โดยสารที่โหลดกระเป๋าสัมภาระไว้ใต้เครื่องบิน ท่านสามารถรับกระเป๋าของท่านได้ที่สายพานรับกระเป๋าหมายเลข ห้า ในอาคารท่าอากาศยานค่ะ สายการบินนกแอร์กัปตันวรพงษ์และนกแอร์ทุกคนบนเที่ยวบินนี้ ขอขอบคุณที่ท่านไว้วางใจเดินทางกับเราค่ะ และหากมีข้อติชมประการใด เรายินดีที่จะรับฟังความเห็นท่านเสมอ เดินทางครั้งต่อไปอย่าลืมโทรหานกแอร์ที่ หนึ่งสามหนึ่งแปด หรือที่เว็บไซต์ของเรา นกแอร์ ดอท คอม ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและพบกันใหม่ค่ะ Ladies and gentlemen, we have now landed at Don Mueang International Airport. For safety reason, please remain seated and fasten the seat belt until the aircraft becomes to a complete stop. Please ensure you have all your personal belongings with you. Passengers who have checked in luggage, you may retrieve your luggage on the conveyor belt number five in the passenger terminal. Nok Air, Captain Warapong and Nok Crew would like to sincerely thank you for flying with us today. I look forward to see you again soon. Nok Air is waiting for your call at one three one eight. You're welcome to visit our website, nok air dot com. Thank you and hope to see you again.
โอ้ผู้สาวคนมีผู้บ่าวเด้อ ฮะ อ้อ ยังก็ โอ้พอสำนันดอก <laughs> ได้จักคนจั่งซี้ก็เอาแล้วเฒ่าบ่ดิ้นรนหรอกเลย ได้ไปซะ ได้